ไอ้ดำมันมีเท่าไหร่เพื่อนมันมีเท่าไหร่
เฮ้ยมันมีสามล้านสี่ไอสัตว์มันเอาจากไหนวะ
เฮ้ยพี่พูดเบาๆพูดเบาๆพูดอื้อ
เฮ้ยเอามาจากไหนเอามาจากไหนอะเอามาจากไหน
ที่กูดังอ่ะ
ใช่เหรอไอ้ดำใช่มัน
เนี่ย
ทำงานหาเงินมาขนาดนี้
ยังไงแม่งก็โกง ห้าทุ่มใช่ไหมกูจะได้ชาร์จไอ้นี่ไว้แบตเมาไว้ไอ้เหี้ย
เออ
แบตจะหมด
ไหนมันอยู่ไหน
โทรคุยกับมันดิ
เลข
เฮ้ย
นี่แหละ
เอาตังค์มาจากไหน
อะไรพี่อะไร
เอาตังค์มาจากไหนซื้อบ้าน
อ่า อะไรพี่ผมว่าเป็น
เอามายืมเอามายืมหน่อยดิเอามายืมเอามายืมหน่อยดิเอามายืมหน่อยดิ
เธอ
อะไรพี่
เอายืมเอายืมตังค์หน่อยดิ เอาตังค์มายืมหน่อยดิ
พี่จะยืมเหรอ
ซื้อบ้านหน่อยดิไปดิเอาตังค์มายืมหน่อยดิ
ปล่อยกู้ได้ปะ
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ไหนบอกเลยมีเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวผมส่ง
เอาพูดตรงๆมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
ส่งส่งข้อความให้ดูหนึ่ง
ไหนมาดูดิ
มันตาแดงไง
จริงเหรอ
นี่เบอร์พี่ไหมเนี่ยเก้าเก้าหกเก้าเนี่ย
ใช่ไหนส่งมา
ไอ้ดำมันมีเท่าไหร่เพื่อนมันมีเท่าไหร่
เฮ้ยมันมีสามล้านสี่ไอสัตว์มันเอาจากไหนวะ
เฮ้ยพี่พูดเบาๆพูดเบาๆพูดอื้อ
เฮ้ยเอามาจากไหนเอามาจากไหนอะเอามาจากไหน
ที่กูดังอ่ะ
ใช่เหรอไอ้ดำใช่มัน
เนี่ย
ทำงานหาเงินมาขนาดนี้
เฮ้ยเอามาจากไหนเดี๋ยวบอกมาดิสารภาพดิมาจากไหนเอามาเอามาจากไหน
ผมรวยพี่ผมรวยผมเล่นไพ่
ใช่เหรอ
ถามพี่เปรมนี่เจอทุกวันใช่ไหมพี่เปรม
กูเห็นมึงเสียอย่าง
อ้าว
เดี๋ยววะ
เดียวมึงเห็นมึงได้เลยมึงเห็นกูเห็นมึงเสียอย่างเดียว
มึงเอาเงินมาจากไหนวะ
คือเธอไปเล่นไพ่มาเหรอ
อะโช
ไอ้ดำมึงเรียกนายกมาตรวจสอบบัญชีมันไอ้เหี้ย
ระดับนี้ระดับนี้
เฮ้ย
กูว่ายังไงก็โกง
ไม่เงินกรมสอนอมีแค่ล้าน
สัมภากรต้องเข้าแล้วค่ะ
เงินกรมสอนอมีแค่ล้านกว่าไอ้เหี้ยมาเอาเงินจากไหนวะ
ตอนนั้นเขายังบอกเขามีสองล้านอยู่เลยมันมันมาสามล้านแล้ววะ
ไม่มีสองล้านก็เอ้ยเหี้ยได้ไงวะเดี๋ยวกูขอย้อนกลับไปดูทะเบียนทะเบียนทะเบียนเงินแป๊บนึง
ไม่ทะเบียนแล้วล่าสุดมันมีไม่กี่แสนเองไอ้จัว กูจำได้
ไอ้โจไปเอาเงินจากไหนอะ
ก่อนก่อนประเทศปิดไฟอ่ะพี่ก่อนที่เขาจะตาแดงกันอ่ะเขาบอกว่ามีสองล้านเองขาดอีกสองแสนเขาพูดอย่างนี้แล้วทำไมเขามีสามล้านแล้ววะหนูงงวะหนูงงกับคน
เออ
เฮ้ยอาโจ
ไทยวะพี่ดำ อาจูยักยอก
พูดมาดิ มึงเอาเงินจากไหนพูดมาดิ
ไม่ นี่ไม้มึงแตกมากเลยมึงดูมันเนี่ยไม้โคตรแตกเลย
อาโจ
ก็เขามีไก่อ่ะ อาจูยักยอกอาจูยักยอก
เอาเงินมาจากไหน
กูว่าโปเพื่อน โปแม่งเสกตังค์ชัวร์ไอ้เหี้ย ไอ้ดำมึงมึงมึงดูแล้วมึงตรวจสอบดิ
นี่กูกำลังดูอยู่กูเรียกชิคาดูดอยู่ไอสัตว์เอ้ยมันเอาเงินจากไหนวะ
มึงถามชิกาดูดิว่าแม่งโกง
มันเอาเงินจากไหนวะ
รวยรวยสุดล่าสุดไอ้นี่เองขวัญใจมีล้านเจ็ดกูจำได้
เออมันมาจากไหนอ่ะ
มีห้าแสน
เฮ้ยมันหนีไปไหนเรียกมันเข้ามาคุยดิมันก็จากไหนไปบอกเผื่อมีเคล็ดลับ เร็วพาไปหาจูหน่อยดิ
เปิดดิที่
เออมึงต้องตี
เดี๋ยวเขาขึ้นมาค่ะพี่ด
มาพี่ดำลงมา
หรือไม่ก็ตี
ไหน
จังหวะแบบ
กลัวแม่งโกงเพื่อน
ต่อย
เขาทำคดีอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไปไปหา
มันนี่นี่ไงเออ
เพื่อนกลัวแม่งโกง
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
อาจูมีเงินสามล้านสี่ตำรวจอาจูมีเงินในบัญชีสามล้านสี่อาจูมีเงินในบัญชีสามล้านสี่
ตัดต่อ
อาจูมีเงินในบัญชีสามล้านสี่
ไม่แล้วพี่ พี่จะพูดทำไม
อาจูมีเงินในบัญชีสามล้านสี่มึงมีได้ไงมึงอย่ามาโกหก ไหน
พี่จะพูดทำไม
มึงตัดต่อปะเนี่ยมึงตัดต่อปะเนี่ย
โอ้โหพี่ระดับผมไม่มีคำว่าตัดต่อ
กลัวตัดต่อไม่ตัดต่อก็โป
งั้นมึงพากูไปที่ตู้พาไปที่ตู้ไปถ่าย
ไม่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 พี่โคตรเหลี่ยมเลยนะ
มาเร็วพาไปที่ตู้ไปถ่ายใหม่ไปถ่ายอย่างเดียวไม่ต้องไม่ไม่แค่ไปถ่ายไม่ต้องกดออกมาไง
ช่วยด้วยครับ
เดี๋ยวผมทำคดีก่อนผมติดทำคดี
ไม่ไม่ไม่พาไปดูที่ตู้แล้วถ่ายใหม่ดูที่จะตัดต่อจริงเปล่า
จีจีฝากจีจีฝากทำคดีหน่อย
อะไรบ้างอ่ะพี่แบบ
อ่า
ต้องทำ
เออว่ะผมต้องทำทำคดีแป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วๆเฮ้ย
ทำลายหลักฐานพันหนึ่งยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็หลบหนีการจับกุมนะแล้วก็หลบหนีการจับกุม
โคตรเกินอ่ะรถอันไหนอันไหนรถเนี่ยไม่เห็นรถสักอันเลยเนี่ย
ก็เดี๋ยวดิผมแจ้งคดีเต็มคุณก่อนไงผมพิจารณารถให้โอเคไหม
โอเค
ไม่จีจีจี้บอกตอนนั้นมีสองล้านแล้วมีสามล้านสี่ไปเอามาจากไหน
นี่มึงฟังกูนะกูตอนแรก
ตำรวจตำรวจขังผมมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
อ่า
เอาเอาทั้งหมดอ่ะเบ็ดเสร็จสามสิบนาทีปรับสองพันพอ
ลดเวลาลดเวลา
ไม่ถึงสิบชั่วโมงหาตังค์ได้ล้านสี่
คือพี่ ดำต้องเรียกสัมภากรพี่โจมาตรวจสอบแล้ว
ต้องตรวจสอบแล้วต้องตรวจสอบแล้วมีตังค์เยอะไปแล้วโจ
สองพัน
เออโอเคสองพันสองพันยอมแต่แต่ลดแต่ลด
แต่ต้องยึดโทรศัพท์นะ
ไม่ยึดไม่ยึดดิไม่ยึด
ไม่ยึดก็ไม่ยึดก็บ้าแหละ
สปาร์คมึงหลบอะไรวะมึงหลบอะไร
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ขอนะคุณอาจู
ไม่ได้
ขอนะ ผมไม่ได้อะไรโอ้ผมไม่ได้ toxic ไม่ไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่ได้ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ขอหน่อยก็ไม่ได้แค่นี้
ไม่ได้เขาบอกคนเก่าเขาบอกเอาไว้
โอ้ไม่ต้อง
ไม่ได้
ถ่ายดูในโทรศัพท์อาจูกระโดดดิกระโดดดิ
มาดิ
สปาร์ค
โดดหน่อยโดดหน่อยโดดหน่อย
มันก็จะหมดละมึงก็
จูโดดหน่อย
สปาร์คจะยอมไหม
อาจูโดดหน่อย
แม่งแม่งครึ่งชั่วโมงอะขังกูไว้เนี่ยไม่มีใครมาทำคดีอะไรจะหิวตายแล้วเนี่ย
ก็เนี่ยอีกสิบทำอ่าใส่ไปสิบนาทีพออ่ะ
สิบนาทีก็ได้สิบนาทีก็ได้ขอโทรศัพท์
ไอ้พวกพี่พวกพี่ยังเป็นสรรพากรตรวจสอบผมได้ไง
ผมขอเอ้ยคุณอาจูผมขอเงินหกร้อยได้ไหมนะช่วยผมนะ เอาคุณอาจูนะหนึ่งร้อยผมเดี๋ยวผมออกค่าโทรศัพท์เองพันหนึ่งอะ ผมขอหกร้อยนะคุณอาจูนะ
เฮ้ย
นะครับคุณอาจู ขอหกร้อยนะ
โอ้สงสารไอ้สปาร์กว่ะ
พี่พี่จะมาตรวจสอบผมทำไมเนี่ยผมถามจริง
หนูปิดวอคุยเลยเรื่องเนี้ยมันต้องมีเงื่อนเงื่อนงำ
มึงกระโดดดิจู
แล้วนี่ พี่พี่ไม่ควรจะทำลายธุรกิจผมนะเอาจริง
ไอ้ดำตรวจสอบ
ธุรกิจอะไรวะอาจูหนูไปทำบ้างเห็นรวยจังเลย
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ไม่ได้เรื่องนี้ เขาชี้เขาชี้หน้าเขาชี้หน้า ผมเป็นตำรวจนะพี่พี่จะตรวจสอบผมไม่ได้
พี่ดำพี่ต้องบอกพี่โจให้มาตรวจสอบสัมภากร
ไอ้ดำตรวจสอบเถอะ
พี่อาจู คือแบบว่าภายในเวลาสามชั่วโมงหาเงินได้ล้านหนึ่งคือมึงโคตรรวย
ผมเป็นคนรวยผมผิดเหรอ
จากมึงเล่นไพ่หนึ่งล้านแล้วมึงได้มา
หึ
แต่เล่นไพ่ล้านหนึ่งเลยนะเธอ
ไปเมื่อวานผมจะลงแสนนะครับ แต่เมื่อวานพี่ได้ห้าหมื่นนะ
เมื่อวันเมื่อวันก่อนอยู่สามแสนเองไอ้เหี้ยวันนี้มาสองล้านไอ้เหี้ยยังไงก็โกง
ไปกู้มาหรือเปล่ากู้โทนี่มาหรือเปล่า
เฮ้ย เบาๆเขาชี้หน้าผมไงนะเขาชี้หน้าผมอะอะไรของเขาวะน่ะ
ไอ้ดำมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำอะไรพี่
ฮัลโหลฮัลโหลพี่
โอเคไหมโอเคไหม
ดำฮัลโหล
เขาคุยกับสัมภากรอยู่หรือเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวพอไปคุยก็เขาเขาก็รู้ความจริงแล้วก็เอาไปลงกันในไอซีโอ้แย่แย่แย่แล้วอย่างเงี้ยแย่แล้ว โอ้โอ้
อ่าดูอย่างทรงจิตหลุด พี่ดำจิตหลุด
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
เหมือนวันนั้นน่ะโดนไพ่ไปเด้งไปจิตหลุดเลย วันนี้สงสัยโดนไพ่มาอีกแล้วมั้งเนี่ย
อ่า
ไม่แต่วันนี้พี่ได้ห้าหมื่นไม่ใช่เหรอ
ไพ่มาห้า
อะไรนะจู
ให้พี่ไปเล่นอีกไหมไปเล่นอีกไหม
ไปดิปะ
เออ
คือสรุปเธอไปเล่นไพ่มา
จูปะ
ถูกปะ
สักหน่อยไปปะไปเดี๋ยวไปไป
สักหน่อยเออสักตาหนึ่ง
แล้วเราจะทิ้งพี่ดำไว้อย่างนี้
มาแล้วไหนอาจูอยู่ไหน
เดินออกไปแล้ว
หนีพี่ไปหมด
ตามตามต้องตามต้องตาม ต้องตาม
ไปออกไป
เรื่องนี้มันมีเงื่อนง
ก็ดูว่าพี่คุยกับสัมภากรอยู่
ำอุ้ยเจ็บว่ะ
นี่เลย ไปเลย
ไหน บอกมาดิตามจากไหนเฮ้ย
อะไรอะไรผมว่ามีตังค์อยู่แล้วพี่ผมผมมาคนรวย
ตาม อย่ามาโกหก
พี่ดีดูถูกผมบ้างนะ
เอาตาม
ดูถูกผมมาก
เอางานมากู้หน่อยมากู้หน่อยมากู้หน่อยดิฮะว่าไง
ไปเถอะเพื่อนมันมันตัดต่อกูถามแล้ว
ใช่เหรอ เฮ้ย เอาความจริง
โอ้ย
เอาความจริง เอาความจริง
ตัดต่อพี่ผมตัดต่อ
เออมันตัด
นี่มาเดี๋ยวอาจูขึ้นรถมาคุยกันสองคนมา เร็ว
มันมีมันตัดต่อมึงเชื่อกูถามมันแล้วเพื่อน
ๆโคตรเหี้ยเลยมานี่ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเร็วกดล็อกก่อนไม่ใช่รถกูวะ
ใช่ นั่งได้สองที่นั่ง
ก็นั่งสองที่นั่งไงเป็นไรอ่ะ
เออพี่พี่เปรมมาพี่เปรมมา
อุ้มไง อุ้มไงก็อุ้มไง
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวโดนปราบเดี๋ยวโดนปราบ
อาจูโดนแปด
อาจูจูขึ้นมาก็ได้อาจู
อาจูโดนสี่พันบอกแค่
เร็ว
พี่เปรมเลยเหรอทิ้งพี่เปรมเลยเหรอ
ไอเปรม เดี๋ยวกูส่งมึงเดี๋ยวกูมาหามัน มันตัดต่อเหรอ มันตัดต่อ ฮะไอเปม ไอเปม
ขอใหม่เลยขอใหม่เลยขอใหม่เมื่อกี้หูดับ
มันมันตัดต่อ
เออมันตัดต่อกูถามไปละ
ไหนกูเรียกมันก่อน
มันตัดต่อ
ไหนวะมันข้ามไปยังวะอาจูอะ ตำรวจไปทำอะไรกันวะ
ตกพี่
ไปไหนอะ
อ๋อเผื่อว่ามันมีรับแจ้งเนี่ยไอ้ตรงริมน้ำมันมี
คือเหลี่ยมคือเหลี่ยมใช่ไหมอยู่ไหน
อ่าเดี๋ยวผมกลับไปอ่า
คือเราจะตัดคือเราจะตัดขาดกันเลยหรือเปล่า
ไม่ขาดไม่ขาดเดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวผมไปหา
ไม่ขาดก็มาเจอหน้าสอนอ
ผมถามสั้นๆพี่จะยืมผมเท่าไหร่
มึงมาหน้าสอนอเดี๋ยวคุยกัน
อันนี้สาระเปล่าเอาสาระ
สาระสาระสาระจะยืมแต่เราคุยก่อน
โอเคโอเคโอเค
นะ ไม่ได้ทำอะไร
แล้วเอาปิ่นโตมาทั้งสองอัน
แม่ของข้าวเหลืออันเดียวอ่ะ
ไม่แล้ว
ฮะ
เอาไปทำอะไร
เผื่อไว้ไง
เผื่อตาย
เผื่อตาย ทำไมไม่เห็นไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ฮะ
มีอยู่
มันทอดไข่เยอะไป
บอกว่า เจ๊ผมบอกข้าวเหลี่ยมเลยเอาไปทั้งสองอัน
เดี๋ยวผมแทงแม่งก่อน รอแป๊บกินข้าวเติมพลังก่อน
เก็บด้วยคุณด
อ่าเฮียถ้าเฮียจะคุยอ่ะเฮียเก็บในมือได้ไหม เฮียจะถือแบบนี้ไม่ได้
แม่แม่กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่เฮ้ย
อ๋อโอเคโอเค
ขอยืมตังค์หน่อยได้ไหม
เฮียจะยืมผมเท่าไหร่
อยู่ที่ว่าจูให้ยืมเท่าไหร่
ไม่เฮียผมตัดต่อนะเฮียไม่เชื่อผมหรอ แกล้งเฉย
ตัดต่อ
ทั้งสองล้านเลยนี่ของจริงปะ
ตัดต่อผมตัดต่อจริง จริงๆพี่ผมตัดต่อแต่ผมก็พอมีให้พี่ยืมอ่ะพี่ยืมเท่าไหร่ผมถามพี่สั้น
สองล้าน
ๆยืมผมสองล้านเลยอ่ะพี่เอาไปทำอะไร กินเสร็จก่อนไหมพี่เดี๋ยวผมรอ
ซื้อบ้าน
ซื้อบ้านจริงเหรอพี่
รีบไปไหนอ่ะเราเรารีบมีบ้านไปไหนอ่ะ
กำลังคนดูเติมพลังก่อน
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายรูปเงินจริงให้พี่ให้พี่ดูแล้วกัน เดี๋ยวจะหาผมโกหก
เอามาห้ามตัดต่อ
แต่ แต่ถ้าเกิดว่าพี่จะยืมผมก็ให้พี่ได้ ไม่ตัดต่อด้วยเนี่ยถ่ายแบบไวๆเลยนะส่งให้พี่ไวๆ ไม่มีตัดต่อด้วยผมส่งเลย ตังจริงอะไรตังจริง จบแล้วด้าเนี่ยมีแค่นี้ผมให้ยืมพี่ได้แค่นี้
คนดู
ถ้าพี่จะเอาหมดผมก็ให้พี่ได้ อันนี้กินอยู่ใช่ไหมพี่กินอยู่ใช่ไหมนะ
เออเออ
ส่งไปแล้ว
สามแสน
ก็มีแค่นี้น้องมีน้องมีอยู่แค่นี้เอ้า น้องจะโกหกทำไม
แล้วประกาศให้เช่าบ้านทำไม
ผมแค่คิดธุรกิจให้คนอื่นเขาคิดได้พี่จะได้มีบ้านกันสักทีหนึ่งไง ผมมีหัวคิดเรื่องการเช่าบ้านอ่ะพี่อ่ะเอาไปทำเด็กผมว่า work นะ ได้เดือนละสองหมื่นสักห้าคนนะพี่ได้เดือนละแสนเลยนะ
แล้วบ้านไหนให้เขาเช่าอ่ะ
ผมว่าบ้านตรงอ่าหมู่บ้านคนรวยอ่ะ work สุด เปลี่ยนชุดได้ด้วยนะ ถ้าพี่ไม่ไปเคาน์เตอร์เนี่ยไปปะเคาน์เตอร์ไปปะ
เขานัดห้าทุ่มไม่เหรอ เฮ้ยเวนขอคุยส่วนตัวกันดีเวน
ไอจิมมี่จิมมี่ไอจิมมี่
เออไอจิมขอคุยส่วนตัวกันดี
จิมจิม
เข้าไปสอนอเลย
โอเคโอเคโอเค
ถ้าถ้าเห็นพี่โดนแทงวอบอกเลยนะโอเคไหม
ได้เดี๋ยวผมตะโกนดังๆเลย
เมื่อกี้เขาถือมีดเขาให้เขาถือ
โอ้ยใครจะไปแทงนะสาวนอตำรวจขึ้นรถมาไปคุยกันเร็วๆทำสัญญงสัญญาซื้อขายกันดีกว่า
อะไรสรุปพี่ยืมมีแค่นั้นพี่ยืมผมจริงเหรอ
ยืมขอยืมหน่อย
ผมมีไม่เยอะ
สามแสนได้ไหมสามแสนได้ไหมยืมสามแสนได้ไหม ยืมสามแสน
แต่แต่ ผมแนะนำให้ยืมฮอปเปอร์เดี๋ยวนะฮอปเปอร์มีร้านหนึ่ง
ไม่มีเอายืมสามแสนได้ไหมเนี่ยกดให้เลยกดให้เลยยืมหน่อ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 ย
พี่ชอบผมจริงเหรอเนี่ย
จริงหาตังค์ไม่ค่อยมีมีเอาไปหมดเลย กดให้หน่อยเอา
ใช้เมื่อไหร่จะจะใช้เมื่อไหร่
ใช้ให้เมื่อไหร่หรอขอเวลาสัก คือตอนนี้อ้วนกับโอเวอร์รวมเงินน่าจะมีประมาณสามล้านกว่ายืมสามแสนหายนิดหน่อยได้แล้วเดี๋ยวหลังจากซื้อบ้านเสร็จเดี๋ยวเอาฟาร์มคืนให้ กดให้หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อย
กี่วัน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 
กดให้หน่อยกดให้หน่อยเอาอันนี้มาคุณลงรถด้วยเอามาเร็ว
ต้องทำสัญญาพี่มันต้องทำสัญญา
กดให้หน่อย สัญญาอะไรวะ
ไม่ได้พี่จะ
เร็วๆเนี่ย
สัญญาปากเปล่าได้ไงไม่ได้
เร็วๆ
ไม่ได้พี่ต้องทำสัญญาผม
สัญญาอะไรอ่ะนะว่ามาเอาว่ามาสัญญาอะไรอ่ะ
สัญญากู้ยืมสัญญากู้ยืมไม่มีดอกเบี้ยด้วยอ้าวไม่มีกี่วัน
อ่ะสัญญากู้ยืมทำยังไงว่ามา สัญญากู้ยืมทำยังไง อาทิตย์หนึ่งคืนกูถามทีมึงไม่ไว้ใจคนอย่างพี่เหรอวะ
ไม่ใช่ผมไว้ใจแต่ผมไว้ใจใครไม่ได้พี่จริงๆประเทศเนี้ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหมีแต่คนเหลี่ยม
ไม่มีเหลี่ยมแล้วพี่เลิกนิสัยอย่างนั้นแล้วพี่วางมือแล้วเลิกเดินสายนักเลงแล้ว
เอาจริงป่ะพี่ พี่คืออันดับสองที่เหลี่ยมเก่งที่สุดอะ
เร็วๆ กดให้หน่อย
โอ้พี่
เนี่ยความเป็นพี่เป็นน้องอ่ะวันนี้แหละวะมา
อ่ะรอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
เออ
จิมมาตรง จี พี เอส พี่ดิ โอเค
อืม ให้มาใหม่อ่ะ
ฮะก็ให้มากดตังไง
ให้มาทำไม นี่ถ้าจะแทงพี่แทงไปนานแล้วอะไรกูแค่ควักเล่นๆไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่รู้มันไวไว้ก่อน
ไม่บอกถ้าแทงแทงไปนานแล้วไอ้ห่า
ไม่ ผมก็ระแวงไว้ก่อนดิ
โอ้อาจูผิดหวังวะจริงๆพี่ผิดหวังพี่พูดตรงพี่ผิดหวังพี่ผิดหวังอาจูมาก
ไม่ก็ ให้จิมมี่มากดตังค์ให้ไง
จิมมี่มีตังค์เท่าไหร่ อาจิมมี่มีตังค์เท่าไหร่ไม่ทำไม่ทำแกล้งแกล้งเล่นแกล้งเล่น
เอ้ย พี่จะเอาเหรอ ไม่แกล้งอ่ะไม่ใช่แกล้งอ่ะ
แกล้งเล่นแกล้งเล่น แกล้งเล่น
โอ้เลือดสาดแล้วเนี่ยพี่เอาเหรอพี่จะเอาเหรอ
แกล้ง บอกว่าแกล้งเล่น
พี่จะเอาเหรอ
อาจูทำอะไรร่างกายเนี่ยแม่งแค่ยืมตังค์แค่นี้ทำไมให้ไม่ได้วะ
ไม่ใช่แกล้งแล้ว พี่ ผมว่าให้ได้แต่พี่ทำร้ายร่างกายผมเมื่อกี้
ไม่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 ได้ทำร้ายไม่ทำร้ายเอ้ยช่วยด้วยตำรวจอาจูทำร้ายร่างกายผม
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่แทงผม
อาจูทำร้ายร่างกายผม อาจูทำร้ายร่างกายผมไอเจมี่
ไม่ จิมมี่เมื่อกี้เขาเขาแทงพี่เว้ย
ไม่มี
อ่าฮะ
ไอเจมี่อาจูเหลี่ยมไอเหี้ย
เออ ตอนแรกพี่จะเรียกเองอะมากดตังค์เว้ย
อาจูเหลี่ยม อาจูเหลี่ยมดูดิเห็นมานี่มีหลักมีพยานผมมีพยานเมียว
อ่า
ไม่เขาเปิด
พยานอะไร
แคนดี้เปิดกล้องรูปมาก็เจอจูตีไปสองที
พยานอะไร
นี่เป็นไงเป็นไง
ร่วง
ไม่ไม่ไม่สายตาตำรวจคือหลักฐานผมเลือดรถด้วย
เป็นไง ไม่ไม่มี ไม่มี
เอ้า
ผมเพิ่งนอนมา
แต่ผมมีพยานแต่ผมมีพยานแต่ผมมี
อะไรวะ
ไม่ผมขอภาพหลักฐานอืมไม่ผมจะไม่ตีเด็ดขาดผมบอกเลย
พยาน ผมมีพยานผมมีพยาน
อือเรานี่เหลี่ยมมากเลยนะอ่ะเนี่ยเห็นไหมคือเราจะไม่ยืมใช่ไหม
ผมมีพยาน ตำรวจเป็นหลักฐานแล้วไงแต่ผมแต่ผมมีพยาน
อ่ะเราจะไม่ยืมใช่ไหมเราจะเหลี่ยมใส่ถูกไหม
นี่รัก นี่รักเรียกหมอแล้ว
บอกเมียยึดตังค์จะยืมตังค์ไปเล่นไพ่คือยังไงฮึ
ดูดิดูดิโกหกเกินคนเนี่ยโกหกอย่างนั้นมันก็คือโกหกว่ะ
อ่ะ
เสียใจว่ะจริงแล้วตัดความสัมพันธ์กันเท่านี้ดีกว่าอาจูคือเราจบกันเท่านี้ดีกว่า
พี่ดำแผลอยู่ข้างหลังเนี่ยไอ้จิมมี่เอ็งเห็นแผลข้างหลังพี่ไหมดูดิเห็นไหม
เราจบเรา ไม่มีไม่มี ไอ้จิมมี่
ไม่เห็นอ่ะ
โอ้โห
ไม่มี
อ่ะตอบไปดิเห็นไหม
ไม่มีอ่ะไอ้เหี้ย
รอยเลือดไหมบอกเลยจิมมี่
ไม่มีมีแต่เลือดกู
ติดเสื้ออยู่เนี่ยเห็นไหม
ไม่มี ไม่มี
ไม่พูดอ่ะโหตำรวจ
ไอ้จิมมี่มึงพูดแบบนี้เห็นไหม
เดี๋ยวผมถ่ายรูปดีกว่าป่ะเห็นชัดกว่า
เห็นไหมไอ้จิมมี่มึงเห็นไหม
จิมมี่หลบเนี่ย
เดี๋ยวเราพาไปหาหมอเร็วไอ้หมอเรียกหมอแล้วเดี๋ยวหมอมาช่วงนี้
เลือดอยู่หลังเต็มเลย โคตรเหลี่ยมปัด
โคตรผิดหวังเลยวะ
นี้ดีกว่าผมให้พี่ยืมล้านหนึ่งแต่ขอมัดจำเนี่ยทียี่สิบ
แล้วแล้วอ่ะได้แล้วไหนอะล้านหนึ่งอยู่ไหนอะ
พี่จะเอาใช่ไหมล้านหนึ่งอะสรุป
เออแล้วไหนอะล้านหนึ่งอยู่ไหนกูเห็นมีสามแสนตกลงมีเท่าไหร่กันแน่เป็นตำรวจเขาห้ามโกหกเนี่ย
ไออันนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องคดีความไม่ได้เอ็นเอ็นช่วยใครเลย
ไม่แล้วคือยังไงแล้วคือแล้วคือในบัญชีมีสามแสนบอกมีล้านหนึ่ง
จิมมี่กดมา
ฮะ
ผมว่ารอบคอบ
เก็บ ดี เอ็น เอ เลยดูใครเป็นคนทำร้าย
ไม่มีรอบคอบอะตั้งแต่รู้จักกับจูมาแม่งเหลี่ยมสุด
เห็นปะเห็นปะเห็นปะไอจิมมี่
ผมเหลี่ยมมาได้ได้ได้พี่ดำทั้งนั้นแหละเอาจริง
ไอ้เชี่ยหมอไม่มาวะตามหมอดิบอลเรียกหมอมาดิ ชุบฉีดไม่รู้อ่ะจูต้องจ่ายต้องชุบฉีดตรงเนี้ย
ได้ปัญหา
อาจจะต้องจ่ายชุบฉีด
พี่จูเอาเข้าสอนอก็ได้ผมมีเอดีเดี๋ยวชุบในสอนอ
ไม่ต้องไม่เอาไม่เอาไม่นอนไม่นอนเสียเวลาผมโดนทำร้ายร่างกายผมจะนอนทำไม
แต่หมอก็ช้าเหมือนกันนะเมื่อกี้เห็นยืนหน้าลงมาแล้วหมอมาแล้ว
พูดถึงหมอหมอ
งั้นฉีดยาเดียวถ้าหมอมา
ชุบแล้วเหรอ
หมอครับชุบฉีดเลยครับหมอ คนนู้น
เฮ้ยมึงปล้นกูเหรอไอเวน
หมอชุบฉีดไปเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอหมออย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึง
ตรงนี้เลยหมอตรงนี้ตรงนี้เลย
หมอหมอแปะแผลผมก่อน ผมถูกทำร้ายตอนเนี้ย
หมอต้องชุบฉีดตรงนี้เลยตำรวจสั่งแล้วหมอจะไม่ทำตามตำรวจได้ยังไง
เอาไปเขาไปโรงพยาบาลก็ได้ ผมให้ตังค์ไว้
สนับสนุนช่องทำไงครับข้างๆกดดาวอ่ะ
หมอเลขอะไรครับ
เลขสองสี่ศูนย์ครับ
หมอ
หมอชุบฉีดผมหมอชุบฉีดผม
ปากเขาเลยไปที่ไม่กลับ
หมอชุบฉีดผม หมอชุบฉีดผม
สวัสดีนะฮะคุณดาม
โอ้โคตรเหลี่ยมเลยว่ะตำรวจแม่งทำร้ายกูแม่งเออดูดิ
ไม่ก็ชุบตรงนี้แล้วก็ขับรถไปฉีดหน้าโรงพยาบาลก็ได้ไม่งั้นใครจะเอารถไปอ่ะ
อืมเดี๋ยวผมมาส่ง
โอเคอ่าเดี๋ยวหมอมาส่งก็ได้อ่ะ